ก็จบชั้นสี่ไปแล้วนะครับ ชั้นสี่นี่คือห้องสองนะครับ แล้วก็ต่อกันด้วยห้องสามก็คือชั้นสิบสองนะ เราไต่ทีละหลายขั้น <laughs> นะครับผม อ่า <coughs> quest โซนนี้หนักทางคุยนะครับ
인첸티크
ทางนั้นเห็นเงียบๆที่คือมันไม่มีอะไรเลยนะ อันนี้เราจะต้องตีมอนเพื่อ drop ไอ้คันโยกนะครับ เอามาหมุน ไอ้วาล์วตรงนี้สามตัวนะครับ แต่รู้สึกว่าทำไมมัน drop ยาก drop เย็นจังเลยนะ
이 정도 난이도
อ่าโอเค พูดปุ๊บ drop ปั๊บ โอเค ได้มาละ ว่าแต่ อ้อผมวิ่งเลยห้อง <laughs> ไอ้บอสครับ ง่ายๆ บอสตัวนี้จริงๆ skill ถือว่าค่อนข้างเท่เลยนะ น่าเสียดายที่เบาครับ ใส่ซอเลยเอามาเล่นไม่ได้ คือมันเบานะ จริงๆซอมัน summon บอสตัวนี้ได้นะครับ เสียดายที่ skill มันไม่แรง เสียดายจริงๆ เพราะ skill ตัวนี้กว้างมากครับ ถ้าว่ากันตรงๆ แต่ cooldown นานบวกกับเบาเลยไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ ใช้ซอร่าดีกว่า เนี่ยครับ พอเราตีมันทุกอย่างครบนะครับ ให้วิ่งมาที่ตรงนี้นะครับ จะเห็นเป็น barrier สีดำๆนะครับ เนี่ยเนี่ย แค่แค่วิ่งมาชนตรงนี้ เราก็กดคุย barrier เคลียร์มอนก่อน ชั้นนี้ปกติ warp ให้เป็นปกติอยู่แล้วนะ ก็เลยไม่ได้รู้สึกว้าวเท่าไหร่ตอนมัน warp ให้นะครับ ทำไมชื่อบอส
이 정도 난이도
เราจะได้เจอไก่ตัวน่ารำคาญนี้อีกแล้ว <laughs> ผลักกระเด็น เอ่อ ตีบอสก่อนนะครับ เดี๋ยวมอนก็วิ่งมาหาเองนะ ซึ่งมอนมันตายง่ายกว่าบอสเยอะ เนี่ยดู ผมว่าผมต้องใช้วิธีคลาสสิก <laughs> เสร็จแค่นั้นแหละครับ ตรงนี้เกมจะแจกประดับมาให้นะครับ ก็อย่าลืมอัปเดตประดับด้วยนะฮะ เป็นประดับม่วงนะครับ นี่นะฮะ เกมแจกมาให้เซตแรกเป็นสายกายภาพนะครับ เซตสองเป็นสายเวท ส่วนเซตสามเป็นของสายแท้งนะครับ ซึ่ง เอ้ย ไม่ใช่สายแท้งสาย healer นะครับ เซตสามของ healer แน่นอนว่าคงไม่มีใครเอา healer มาเก็บเวลนะครับ ดังนั้นเราก็ใส่กายภาพไป โอเค แค่นั้นแหละครับ ไปกันต่อนะฮะท่านผู้ชม ชั้นที่ ยี่สิบ นะครับ เป็นห้องที่สี่แล้วสำหรับ Astral Tower นะครับ ด้านนี้ค่อนข้างไกลมากเลยครับ เนี่ยฮะ แมปใหญ่มากครับ โชคดีที่เกมรู้ว่ามันใหญ่เลยทำระบบวาร์ปไว้พอสมควร ย้ำว่าพอสมควรนะ ไม่ได้ทำไปทุก quest นะครับ อันนี้เราจะต้องวิ่งไปที่ตำแหน่งที่มันเขียนวงกลมไว้ แต่ว่ามันจะให้ตีมอนระหว่างทางไปด้วย ดังนั้น แวะตีได้ครับ คันโยกจะอยู่ข้างบนนะครับ แต่ผมแวะมาเก็บมอนก่อน นี่
이 정도는 안
ครับ อันแรก ไม่ใช่เหรอ อ๋อ อยู่นี่ โอเค ผมจำผิด ผมขอโทษ ผมลืมเปิดเพลงใช่ไหม <laughs> สักครู่นะครับ จริงๆเพลงมันไม่ได้ติดลิขสิทธิ์อะไรนะ ตรงนี้ โอ้ ติด เพลงนี้ติด ไม่ได้ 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 โอเค โชคดีมากที่ปิดเพลง จริงๆจะบอกว่าซีรีส์มือไกด์มือใหม่ของผมที่เปิดเพลงของตัวเกมเนี่ยนะครับ เนื่องจากเพลงเกมนี้ติดลิขสิทธิ์หลายเพลงนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นของ Sound Sound Mix หรือว่าของพวก อี ดี เอ็ม ที่มันอยู่ตามดันเจี้ยนนะครับ ดังนั้นบางห้องเนี่ย ผมก็ลืม เอ่อ ลืมปิดเพลงจริงๆซึ่งมันทำให้คลิปผมไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะท่านผู้ชม
이 정도 난
ก็ใครที่ชื่นชอบผมจริงๆก็ อ่า ซับผมไว้สักเดือนนะครับ ถือว่าให้กำลังใจกันก็ขอบคุณมากๆนะครับ โอเค เราได้ม้วนคัมภีร์มาแล้วนะครับ ได้หรือยังวะ นี่ไงได้ละใช้ม้วนคัมภีร์แล้วก็กดเก็บหินไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ตามด้วยกด ไอ้ device ตรงนั้นก็เป็นอันเสร็จ นี่ นี่ฮะ บริการวาร์ปส่งให้ครับ ตรงนี้จะเป็น quest ตีมอนปกติ แปด ตัวครับ ตามตีมอนใน cutscene ยืนอยู่ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวมันก็เดินมาหาเองนะ ไม่ได้ยากอะไร
이 정도 난이도
ตึ๊บ เราเป็น bullet อะครับ ยิงมอน เอ่อ ด้านล่าง มันยิงฟรีอยู่แล้ว ประเด็นคืออีกสองตัวอยู่ไหน เราจะต้องตามหาอีกสองตัว เพื่อจุ่มมัน เจอแล้วนี่ เสนอตัวมาเองเลยอย่างนั้นเหรอ เสร็จ วิ่งกลับไปที่เครื่อง หรือจะวาร์ปไปก็ได้นะ แต่ว่าผมคำนวณเวลาแล้วแหละ วิ่งไปกับวาร์ปไปเวลาน่าจะใกล้ๆกัน อันนี้เราจะโดนโจมตีอีกรอบถ้าผมจำไม่ผิด อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้ cutscene ล้วนๆครับ ไม่มีอะไร เดี๋ยวตัดไปนะ quest นี้นะครับ เราจะต้องตีมอนเพื่อหากุญแจนะ ซึ่งเท่าที่ผมจำได้ quest นี้ drop ค่อนข้างจะยากนะครับ แปลว่าถ้าคุณดวงซวยอ่ะ ยิงประมาณสิบตัวมันก็ไม่ drop ให้นะครับ สถิติที่ผมเคยทำได้คือผมอยู่ห้องนี้ครึ่งชั่วโมงนะฮะ เพราะห้องนี้เนี่ยมอนก็ไม่ได้เกิดเยอะนะครับ แล้วมันต้องตีมอนในเขตวงกลมนะถึงจะมีโอกาส drop กุญแจให้เนี่ย โอเค รอบนี้เกมไม่ใจร้ายกับผม ค่อยดีหน่อยนะครับ ตรงนี้เราต้องกดกุญแจครับ แล้วมอนใกล้ๆมันก็จะแบบติด buff นี้ แล้วเราก็ตีมอนตัวนั้นให้ตาย แล้วก็หวังว่ามันจะ drop กุญแจให้นะฮะ เนี่ยครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอ ในนั้น quest ส่วนนี้จะเสียเวลาหน่อย โอ้ โอเค drop แหละกดใช้ item ครับ เพื่อยิงมัน
이 정도 난이도
ยิงเสร็จก็ตามไปเลยครับ วาร์ปตามไป เอากุญแจไปใส่แค่นั้นแหละครับ ไม่ต้องใส่เรียงอะไรให้ยุ่งยาก นี่ฮะ คราวนี้ก็จะเป็นการเปิดทางไปชั้นสุดท้ายครับ เลเวล สามร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งโซนต่อไป เลเวลที่ต้องรับ quest คือ สามร้อยแปดสิบเจ็ด พอดีเลยนะครับ แปลว่าตอนนี้คือ จี เอ็ม หรือ Dev เขาคำนวณเลเวลมาแบบพอดีเป๊ะเลยนะว่า จบโซนนี้เรารับ quest โซนต่อไปได้เลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้แจก อี พี เยอะขนาดนี้ผมบอกได้เลยนะ เมื่อก่อนผมจำได้ว่าจบชั้นนี้จะประมาณ สามหกเก้า เองครับ เดี๋ยวนี้ให้ให้ อี พี มาพอดีนะ ก็ตีมอนพร้อมวิ่งไปตรงนั้นเลยครับ เพราะตรงห้องนั้นมอนเยอะอยู่แล้วด้วย
이 정도는 안전지.
ไว้เก็บของนะครับ แต่ต้องเคลียร์มอนก่อนนะ ไปเนี้ยเมื่อก่อนวิ่งเองนะครับ อันนี้มีวาร์ปให้ ค่อยดีหน่อย สวยงาม แล้วตะเกียบเป็น cutscene ด้วย <laughs> cutscene ที่ต้องไปแบบเก็บหินไปยิงมอน อันนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ ตัดเวลาไปได้เยอะเลย อันนี้ไม่มีอะไรครับ ยิงทุกตัวที่ขวางหน้าแค่นั้นเอง
이 정도는 안전.
และสุดท้ายแล้วครับ ขออภัยจริงๆนะโซนนี้ที่ต้องปิดเพลง เพราะว่าติด แอล ซี รัวๆเลยนะครับ แล้วบางโซนติด แอล ซี หนัก ด้วย <laughs> เจอเพลงเมื่อกี้ไปผมจำได้เลยนะครับ เป็นไปได้เดี๋ยวตัดเอาเพลง เพลงเกมนี้แหละนะครับ ที่ไม่ติด แอล ซี มาใส่นะครับ คำเตือนนะครับ บอสตัวนี้ยิงแรงมาก และพลิ้วด้วย ดู ยก skill ไปว่าเล่นเลย โอ้ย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  โอ้โห ลมไม่พัก ต้องมุกนี้แล้วท่านผู้ชม โอ้ไม่ได้ว่ะ และมัน เอ่อ ช่วงเซิร์ฟ ช่วงเซิร์ฟแหลกพอดีนะครับ ตายปะเนี่ย ตายปะเนี่ย ไปหนึ่งหนึ่งบอส อืม เกือบ ดูท่าทางจบ อี พี นี้ผมจะต้องไปบวกชุดบ้างแล้วล่ะครับ อันนี้ชุดบวกศูนย์นะฮะ คือรับมือมอนได้ไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่ว่า กับบอสนี่นิ่มมาก ไปถึงตัวผมเนี่ยนิ่ม <laughs> นะครับ ก็ชุดมันเริ่มต้นที่เลเวล สองร้อยแปดสิบ ใช่ไหม ซีต่อไป สามร้อยแปดสิบ ผมน่าจะต้องบวกสักบวกสิบนะครับ ครึ่งทางแล้วกัน เรียบร้อยครับ บทวิวรณ์อันสุดท้ายนะครับ ที่เราจะได้จากในเรื่อง อี พี สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็น อี พี เก็บเบตาเลตจากส่วนต่างๆนะครับ จะไม่มีการได้บทวิวรณ์นะ แล้วก็ อี พี สิบสอง ก็จะเป็นบทสรุปของในเรื่ององค์แรกที่เกี่ยวกับบทวิวรณ์ทั้ง สิบ ชิ้นนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปก็จะเป็น อี พี สิบเอ็ด นะ ไม่แน่ใจว่าจะต้องแบ่งสองคลิปหรือเปล่า เพราะว่าผมค่อนข้างชัวร์มากว่ามันยาวมากมากนะครับ เบื้องต้นก็สำหรับ อี พี สิบ ก็คงต้องขอลากันแค่เท่านี้ก่อนนะครับ อ่า ถ้างั้นขอตัวก่อนนะครับทุกท่านไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะ